Dell Computer PC หรือตอนนี้กลายเป็นยักษ์ใหญ่ผลิตเซิร์ฟเวอร์ให้กับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ไม่ทนอีกต่อไป ปลดพนักงานครั้งใหญ่ 12,000 คน เท่ากับปลดปีนี้ปีที่แล้วรวมกัน 25,000 คนครับ ท่านผู้ชมครับ Dell เทคโนโลยีนะฮะซึ่งก็เป็นบริษัทที่เราคุ้นหูกับแบรนด์นี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับถ้าหากว่าใครอยู่ในยุค 60 หรือว่า 70 เนี่ยนะฮะคอมพิวเตอร์ Dell นี่ถือว่าโอ้โห ใหม่กิ๊กหรูแพงหรูหราแบรนด์อเมริกันนะครับเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมานานมาก และสมัยตอนนั้นก็คือ Dell เทคโนโลยีนั้นเป็นผู้ที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องของ PC นะครับมอนิเตอร์แล้วก็ตัวแล็ปท็อปอะไรต่างๆ ซึ่งมีชื่อเสียงมากๆเลยนะฮะเรียกว่าถ้าใครไปเรียนที่อเมริกาต้องซื้อติดตัวกลับบ้านมานะครับปรากฏว่า Dell Technology Incorporation นั้นแม้ว่าพักหลังๆเนี่ยจะปรับรูปแบบโครงสร้างธุรกิจ จะปรับทิศทางธุรกิจและกระโดดเข้าไปเล่นในธุรกิจใหม่ไม่งั้นของเดิมเนี่ยอยู่ไม่รอดเนี่ยนะฮะกลายเป็นผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์สำหรับใช้กับพวกเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่าศูนย์ Data Center แต่ในที่สุดเขาก็ต้องตัดสินใจลดค่าใช้จ่าย ขนาดว่าปีนี้ผ่านมาได้เพียงแค่ไตรมาสที่ 1 เท่านั้นเองนะครับ Dell เทคโนโลยีประกาศเลยครับปลดพนักงานครั้งใหญ่ 12,000 คน นี่เป็นครั้งใหญ่สุดในปีนี้เลยนะฮะผ่านมาได้แค่ประมาณ 3 เดือนกับอีก 4 วันเนี่ยการปลดพนักงานของ Dell เทคโนโลยี 12,000 คนเนี่ยคิดเป็น 10% ของจำนวนพนักงานในปัจจุบัน นะครับและนั่นหมายความว่าพอเราจับสัญญาณไปเมื่อปีที่แล้ว ซึ่ง Dell เทคโนโลยีก็ปลดพนักงานในปีที่แล้วเช่นเดียวกันสำหรับการปลดพนักงานในปีที่แล้วของ Dell เนี่ยนะครับก็มีอีกอยู่ประมาณ 13,000 คน เท่ากับ 2 ปีนี้ Dell เทคโนโลยีปลดพนักงาน 25,000 คน เยอะมากเลยนะครับถามว่าเหตุผลก็คือตัดลดควบคุมค่าใช้จ่ายนะฮะและนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ Dell ยังประกาศนโยบายใหม่ด้วยนะฮะว่าจำกัดการจ้างพนักงานใหม่ และก็จะปรับองค์กรใหม่หมดเลยนะครับรวมถึงมุ่งหน้าไปสู่เทคโนโลยีเซิร์ฟเวอร์สำหรับปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นาทีนี้ไม่ไปอย่างนี้ก็ไม่ได้ เพราะมันจะไม่รอดนะครับจากที่เคยเป็นผู้ผลิตอะไรฮะฮาร์ดแวร์ไม่ว่าจะเป็นทั้งแล็ปท็อป PC หรือว่าจอมอนิเตอร์นะฮะจากที่เคยเป็นผู้ผลิตเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เชื่อมต่อของคอมพิวเตอร์ นาทีนี้ไม่ใช่นะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับก็เลยทำให้ Dell ต้องตัดสินใจที่จะต้องประหยัดค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุดนะครับทีนี้ราคาหุ้นของ Dell เนี่ยนะครับหลังจากที่ประกาศไปว่าจะมีการปลดพนักงานครั้งใหญ่ในปีนี้ 12,000 คนเนี่ยนะฮะก็เพิ่มขึ้นถึงประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่านักลงทุนชอบ เพราะว่าถ้าคุณไม่หั่นค่าใช้จ่ายแล้วก็นักลงทุนก็จะทิ้งหุ้นต่อไปนะครับเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับปรากฏว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าย้อนกลับไปดูในช่วงของปีที่แล้วเนี่ยเป็นการปลดพนักงานเกิดขึ้นของ Dell เหมือนกันนะครับคือข้อมูลล่าสุดก็บอกอย่างนี้ครับ ในช่วงต้นปี 2023 นะฮะก็ถอยกลับไปประมาณร่วมๆเกือบ 2 ปีได้เนี่ย Dell ปลดพนักงานถึง 2 ครั้งในปี 2023 ก็คือ 6 กุมภาพันธ์ 2023 เนี่ยปลด 6,650 คนหรือ 5% ของพนักงานตอนนั้นนะครับและหลังจากนั้นไม่นานก็ปลดอีก 6,350 คนรวมปลด 2 รอบในปี 2023 เนี่ยถึง 2024 เนี่ย 13,000 คนนะครับนั่นก็หมายความว่าที่สุดแล้วเนี่ยธุรกิจอเมริกาเริ่มจะเข้าสู่ในภาวะที่เรียกกันว่าควบคุมค่าใช้จ่ายครั้งใหญ่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องตอนนี้สถานการณ์เศรษฐกิจก็ส่วนหนึ่งนะครับและโดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าเป็นผู้ประเภทเทคโนโลยีฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็สิ่งที่กลัวมากที่สุดคือภาวะเงินเฟ้อที่มันจะถูกกระแทกจากเรื่องของภาษีที่ขึ้นนะฮะ ราคาพลังงานเป็นไงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของเศรษฐกิจถดถอยอาจจะปรับลดลงก็ได้เพราะว่าปีนี้จะเป็นปีที่โดยเฉพาะราคาน้ำมันดิบแล้วก็ ปริมาณน้ำมันดิบเนี่ยมันจะล้นความต้องการของการใช้ทั่วโลกเพราะว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวนะครับก็เลยทำให้ตรงนี้สิ่งที่ห่วงที่สุดเลยคือถ้าเงินเฟ้อดีดกลับจากนโยบายการค้าระหว่างประเทศ การลดดอกเบี้ยความถี่จะน้อยลง การตรึงดอกเบี้ยอาจจะสั้นลงหมายถึงช่วงระยะเวลาอาจจะไม่ได้ตรึงนานยาวขึ้นใช่ไหมฮะและทุกคนก็กำลังกลัวกลับไปว่าถ้าภาษีของทรัมป์แรงจัดขนาดนี้โดยเฉพาะ reciprocal tariff เนี่ยนะฮะซึ่งเราเรียกกันเลยนะครับหรือผมเรียกเองก็ได้นะฮะ สึนามิภาษีทรัมป์เนี่ย มันหนีไม่พ้นหรอกครับว่าในที่สุดเนี่ย ราคาสินค้าในอเมริกาจะแพงและจะมีผลต่อการควบคุมค่าใช้จ่ายของพวกบริษัทที่อยู่ในเทคโนโลยีทั้งนั้นเลยนะครับเดลก็เลยตัดสินใจต้องทำอย่างนี้และเชื่อว่าในที่สุดจากนี้ไปเนี่ยนะฮะพวกบริษัทที่อยู่ในกลุ่มของรถยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์ ผลิตภัณฑ์ยานะครับแล้วก็ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะตอนนี้คือการปลดข้าราชการในอเมริกาจะต้องตามออกมาอย่างชนิดที่มโหฬารอย่างมากๆและนั่นก็หมายความว่าคนจะตกงานเป็นเบื่อในอเมริกาจากนี้เป็นต้นไปด้วยนโยบายของการลดตัดลดค่าใช้จ่ายของงบประมาณรัฐบาลอเมริกาหรือแม้แต่การขึ้นภาษีกับนโยบายของทรัมป์น่าจับตามองนะครับต่อไปจะมีกลุ่มบริษัทในพวกนี้ที่อยู่ในอเมริกานั้นทยอยปลดพนักงานกันออกมาเรื่อยๆและอาจจะมากขึ้นกว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาหรือไม่จับตามองตรงนี้และดูกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ